สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ ในกีฬา โรบ็อกนะครับ กับกีฬา ที่เรา
อาจจะได้บอกความรู้
นี่จะเป็น EP ที่ 1 นะครับ
ถือว่ารู้สึกดีใจเนาะแต่อย่างยิ่งเลยที่ทุกคนได้เห็นว่าการที่เราจะทำให้โรงเรียนเราดีขึ้นหลายเรื่องนะครับ
อะไร อะไร
แล้วก็มีทักษะดีเนาะที่เรา
รอแมปมันโหลดเต็มก่อนนะครับ
ตั้งหน้าตั้งตาสอนแบบออนไลน์กันไปเนาะคุณครูแล้วก็ดูแลโรงเรียนไปด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเนาะทางบ้านทางผู้ปกครอง ศิษย์เก่านะครับเนาะที่อยู่แถวๆนั้นถ้ามีพบเรื่องของเหตุการณ์อะไรต่าง
นี่ มา
ทุกคนก็เต็มที่เลยเพราะว่า
ดูกันต่อกับกีฬา
เรื่องตรงนี้สอบถามข้อมูลทางบ้าน
อัน แรกๆนะครับ กับกีฬาอันใหม่
เนาะว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้อยู่ดอยเป็นยังไงบ้างวิชาเป็นยังไงบ้าง
กีฬาอะไรไปดูกันเลยครับ
เผื่อว่าเด็กก็จะไปมาหาสู่กัน
กับนักกีฬาคนดีคนเด็กคนนี้
บอกนะวัยรุ่นเนาะไปหาตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องช่วยกันกำชับลูกหลานว่าให้อยู่แต่บ้านไม่จำเป็นไม่ต้องออกไป เด็กเล็กเด็กแดงเนาะเด็กน้อย เพราะ
ฟุตบอลครับ
เป็นระบบ
ฟุตบอลครับ มาดูกันเลย กีฬาฟุตบอล
ครบสองเข็มแล้ว ก็วันนั้นเห็นว่าวัดอนุวาตเมื่อวานเนาะ ถ้ามีอะไรที่จะเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ
ตอนนี้เขาได้ดีแล้วนะครับ
มีไหมครับไม่มีนะครับ ครูอับสอนครับครูอับสอนครับ
รอดูนะครับ
น้าน้อยครับ
เขาจะทำได้ดีไหมครับ
ดีๆเนาะเลยบอกเป็นยังไงบ้างรู้สึกเนาะครับ
เขาได้เท่ากันเลยนะครับ 1-1
เหรอผมวันนี้อิ่มทิพย์แล้วเนี่ยตอนนี้
เดท อลิสเนอร์จะได้
รู้สึกยังอิ่มทิพย์
2แล้วนะครับ ดูสิว่าเขาจะชนะไหม
ครูเปิ้ลครับครูเปิ้ลหัวหน้าระดับปฐมวัยคนใหม่ของเรามีอะไรไหมจะพูดคุยกับคณะกรรมการสถานศึกษา กลับเลยไหมจะกลับพรุ่งนี้
ได้2-2นะครับ ได้3-2แล้วนะครับ ได้3-3แล้วนะครับ
ว่าฉันจะนัดกับใครหรือว่าฉันจะไปไหนกับใครมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ
ได้
น้องใหม่น้องใหม่โกบอยมา
4-3 นะครับ
ขอโทษครับ ผมพูดเล่นนะครับ อย่าโกรธผมเลยนะครับ
ไม่เป็นหัวหน้าระดับฝ่ายก่อสร้างครับตอนนี้เป็นหัวหน้าระดับบอย
เย้ ตอนนี้มาดูคะแนนกันเลยครับ
คุณก็อย่าพูดแบบนี้บ่อยละกัน เพราะว่าฉันไม่ชอบ
ได้อัพเลยนะ ได้ อัพเลยนะครับ ไปดูกีฬาต่อไปกันเลยครับ ถือว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับ กับกีฬา อันนี้แหละครับ
นั่นแหละเรื่อง
คนน่าจะรู้จักกันดีหรือเปล่า มันคือกีฬาอะไรไปรับชมกันเลย
ครับ แอดมีอะไรพูดคุยกับคณะกรรมการบ้างครับเชิญเลยครับ
กีฬาอะไร อันนี้นะครับ ไปดู1 ต่อ 1ครับ ครับเขารับไม่ได้ โอ้เขารับไม่ได้ครับ กีฬานี้มันดูยากสำหรับเขา โอ้ เขาแย่มาก โอ้เขารับไม่ได้ครับ โอ้เขารับไม่ได้อีกแล้ว เลยว่าเขา จะรับลูกนี้ได้หรือเปล่า โอ้ ไปไกลเลยครับ
ก็มาทำงานเหมือนเดิมมันจะได้หายเนาะ ว่างมาสอนหนังสือเนี่ยเนาะ
โอ้ โนครับ รอแป๊บนะครับ
ไอ้นี่มันมาจัดการเว้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อรรถพลเว้ย
ไหน
ไอ้กนกพล
นั่นแหละนั่นแหละ ดูอีกครั้งหนึ่งกับกีฬา
ส่งอะไรไป
ในโรบ็อกนะครับ
ส่งรูปให้หน่อย
ว่าวันนี้ใคร จะมาเล่นกีฬา อีกนะครับ อีกกีฬาอะไรเนี่ย ไม่มีชื่อของผม ไปดูกีฬาต่อไปกันเลย ชอบมีโฆษณามาขั้นนะครับ เป็น สิ่งที่ไม่ดีเป็นอันแน่เลย เราทุกคน ต้องเจอโฆษณา แบบนี้ กีฬาอะไร กีฬานี่เลย นี่น่าจะเป็นกีฬาเต้นนะครับ ตอนนี้เขาได้เยอะไปแล้ว โอ้ไม่ใช่ครับ เฮ้ย กีฬา จะเป็น กีฬาวิ่งกระโดดเต้นนะครับ ใช่แล้วไปดูกันเลย ว่าทำสถิติได้ดีหรือเปล่านะครับ ดูกันเลย ตอนแรกนะครับ โอ้ไม่นะครับเขาได้20นะครับ โอเค ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาจะขั้นเทพไหม โอ้ไม่ ลาวิ่ง เต้นเนี่ยมัน เขาไม่ดีเลยไปดู โอ้ไม่ดีเลยครับเขาได้20นะครับ โอ้ย มาดูคะแนนเขากันนะครับเขาได้60ใช่ไหมครับ
ให้ไปประกาศหน้าบ้านพี่นะ
โอ้ได้60ครับ
หน้าบ้านนะ
ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าเขาจะทำคะแนนได้ดีอีกหรือเปล่า ขอให้เขาทำคะแนนได้ดี เยี่ยมยอดเลย ตอนหนึ่ง โอ้ไม่ครับ เขาทำได้แค่20ครับ ไปกันเลยว่าเขาจะเต้นได้เยี่ยมไหม
5 คน
โอ้ไม่ดีเลยครับ เป็นที่แย่มากเลยครับ ดูอีกทีว่าเขา จะเยี่ยมยอดขนาดไหน โอ้ไม่ใช่เลยครับเขาได้20เหมือนเดิม แล้วเราถ้าเราเจอกีฬาวิ่ง เราน่าจะทำให้เขาได้ชนะ นะครับ รอนะครับ ออกแล้วเราไปดูกีฬาวิ่งถ้ามีนะครับ กีฬาอะไร ไปดูกันเลยครับ นี่เป็นกีฬาโอลิมปิกนะครับ กีฬาอะไร กระโดดน้ำครับไปดูกันเลยว่าเขาจะกระโดดน้ำได้สูงขนาดไหนครับ เขาจะเก่งมากไหม การกระโดดน้ำของเขาครับท่านผู้ชมที่กำลังรอ โอ้ ได้20ครับกรรมการไม่ค่อยชอบเขาสักหน่อย โอ้ไม่ได้เลยครับเขาได้แค่20คะแนนนะครับ ดูครั้งที่3ว่าเขาจะกระโดดสูงไหมครับ ตูมได้20เท่าเดิมครับโอ้ไม่เป็นไรครับแต่เขาก็ได้ถือว่าได้เยี่ยมมากเลยนะครับกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นะครับ20 20ครับ มาดูกันอีกรอบ หนึ่งครับ มาเลยดูว่าเขา น้ำสูงไหมครับ กีฬาโอลิมปิกนะครับ 1 2 3ตูมโอ้ไม่ได้เลยนะครับเขาได้แค่20น้ำไม่ดีเลยครับ Let's go โอ้ได้20เท่าเดิมครับ เขากระโดดได้สูงแต่เขาก็ทำคะแนนไม่ค่อยดีนะครับ โอ้ได้20เท่าเดิมโอ้ไม่ โอลิมปิกกระโดดน้ำครั้งนี้
นิมนต์
20 20นะครับไปดูกีฬาอื่นกันเลยครับ ดูกันเลยครับ
ก็เหมือนกับเหตุการณ์ที่ผม
มาดูกีฬาอื่นกัน บ้างครับ กีฬานี่น่าจะเป็นกีฬาที่ดี สุดก็เป็นได้นะครับ นี่คือกีฬาอะไร ไปดูว่าเขาจะทำ
นะ
เยี่ยมไหม
ประธานเนาะคือจากการที่โรงเรียนเนี่ยมีคณะกรรมการสมสคณะ
กีฬาอะไรเนี่ย
รับรองสมสคณะกรรมการประเมินคุณภาพทางการศึกษา
กีฬาอะไร
ก็ได้ประเมินที่โรงเรียนได้ส่งข้อมูลไปนะครับเรื่องของรายงานการประเมินตนเอง
อ๋อ
และส่งไปเมื่อประมาณปลายเดือนเมษา
กีฬานี้เขาเล่นไปแล้วนะครับ
ข้อมูลต่างๆ
ไปดูกีฬาต่อไปนะครับ ดูสถิติของเขานะครับ กีฬา การทำสถิติของเขาทำได้ดีมากเลยครับ เขาทำคะแนนได้เยี่ยมมาก เลยเพราะว่า คะแนนที่เขาทำระหว่างการเล่นเนี่ย มันดู เจ๋งอะครับ ดูกีฬาต่อไป นี่กีฬาอะไร
ผู้ปกครองนักเรียนว่าการบริหารจัดการ
น่าจะเป็นยิงธนูนะครับ ใช่เลยยิงธนูกีฬายิงธนูนี่ก็ถือว่าเยี่ยมมาก ยิงธนูนะครับ
ต้องมีการประเมินทุกๆ5 ปี
ยิงธนูนะครับไปดูกันเลย
ตรงนี้ กรรมการได้ลอง
ในกีฬาโอลิมปิก
สิ่งที่เราได้เก็บงานมาจนถึง คณะกรรมการก็ดูกระบวนการการไปการ ไว
โอ้
และระดับภาคบังคับป.1 ป.3 ของเราเนี่ยผ่านการประเมินในระดับ
ไม่โดน ไม่โดนครับ
สามารถที่จะจัดการได้เนื่องจากว่าเรา
โอ้ ไม่โดนครับ
แต่ว่า
ไม่โดนครับ โอ้ เขาเมื่อว่าเขาจะไม่ค่อยเก่งกับกีฬา นี้เลยนะครับ ดูอีกรอบนะครับว่าเขาจะทำได้ไหม เราจะมีของจะมาแก้เกม สำหรับเขากัน 70 กิโลเมตรนะครับ สำหรับ ALEX HA L.
เรามีสิทธิ์ถามคำถามขึ้นได้ว่าเราได้ผ่านการประเมินจากสมสเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับ อย่าลืมติดตาม EP ที่ 2 นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ